เฒ่า
อืม
เจ้าว่าเราขายของมานี่จักปีแล้วเฒ่า
จักปีแล้ววะติ
อืม
อ่า
จักปีแล้ว
ตั้งแต
ตั้งแต่ใด
่ แต่ลูกสาวคนโตได้เดือนหนึ่ง
อายุเท่าใด เดือนหนึ่งตอนนี้เด้
สิบแปดปี
เข้ามหาลัยแล้วเด้เนาะ
สิบแปดปี ผู้สาวนี้มีไม่ไป
โอ้ยอีผากเอ้ยฟังเด้อเฒ่า
หยัง
เราขายของมานี่หลายปีแล้วเด้เนาะ
เออ สิบแปดปีแล้ววะ
แปลกบ่ ถ้าถ้าเราได้ไปเฮ็ดงานนะ
เออ
เราก็สิได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเด้เฒ่า
เออ มันโดนแห้งกันวะ
เออเป็นผู้จัดการเป็นหัวหน้าผู้จัดการ
หรือโดน โดนเขา หรือโดนเขาจ้างออกแล้วบูโดนหลายอ่ะอืม
อืม จะเป็นอันดีบ่ดีได้เป็นเจ้าของบริษัทนี้ถ้าเราไปเฮ็ดงานเนาะ
เออเออ เออปัดโถไปเฮ็ดงานได้เป็นเจ้าของบริษัทได้จี
แต่แต่ตอนนี้นะ เออพู้นล่ะเนาะ
อันนี้ก็เป็นของบริษัทปานใดล่ะนี่
บริษัทอิหยังล่ะ
บริษัทค้าขายจำกัดมหาชน
ถุย
<laughs> คือตัวแยกเนี่ย
ขายมาจากว่าจักปีแล้วก็ยังขายคือเก่าเฒ่าชีวิตเรานี่มันมันคือบ่ดีขึ้นกว่านี้วะ
อืม ก็ยังว่าขายเนาะก็ยังว่าขายก็ยังว่าเฮ็ดอาชีพค้าขายเขาเจ้าบ่ขายเจ้าเซียนอาชีพเขาได้เขาสิใส่เขาว่าอาชีพค้าขายเจ
แทน เอ้าข้อยก็อยากให้แบบว่าแบบว่าขายหมักถั่วแระเนี่ยแบบเอาเข้าตลาดหลักทรัพย์นี่ได้บ่ฮึ
โอ้ ฮะ
เข้าตลาดหลักทรัพย์เพราะว่าเราเราขายมาหลายปีแล้วนะเฒ่าแบบว่าอั่นจดทะเบียนบริษัทการค้าอย่างเงี้ยนะขายหมักถั่วแระสิได้บ่เฒ่าคือว่าอั่นเราก็ขายมาหลายปีแล้วเนาะเฒ่าเนาะ
เอา บักทอแรกสิ เป็นหยังบัด
อั่นเงินเดือนข้อยคือบ่ขึ้นเฒ่าเจ้าคือบ่ให้เงินเดือนข้อยแหน่
โอ้ย
เบิ่งเด้อเจ้าบ่ลิโตน
เจ้าสิเอาเงินเหรียญไปหยังข่อยถามเนี่ย
โอ๊ยก็ให้ข้อยได้จับแหน่เนาะให้ข้อยมื้อละสองร้อยก็ยังดี
เจ้าบักมือละสองสาวมือละขวดน่ะมันเท่าไหร่แล้วจะว่าน่ะ
โอ๊ยอันนั้นมันเป็นอัน
บักสองสาวซื้อๆให้ดีสร้างสองตัวหันหน้าเขาหากันอีก
เอาจั่งซั้นจั่งซี้ซะเฒ่ามื้อแลงนี่
เออ โอ้ ย
มื้อแลงนี่อย่าว่าจั่งซั้นซี้ดอก
หยัง
ขอจักสองร้อยได้บ่พอดีซื้อแนวแซ่บๆมากินซี้นะค่าแรงค่าแรงได้บ่เฒ่า
ข่อยให้เจ้าได้เด้เฒ่าข่อยให้เจ้าได้ เจ้าขอข่อยสองร้อยแม่นบ่
แม่น
ข่อยให้เจ้าเลย
ให้หลายปานใดล่ะเฒ่า
เอาให้สองร้อยตามที่ขอเลย เป๊ะ หรือสิเอาสามร้อยก็ได้ข่อยให้เลย แต่ข่อยสิขอเจ้าคือกันเด้
ขอว่า
ขอได้บ่
ขอได้
มีขอแลกเปลี่ยนได้บ่
เออเจ้าให้ข้อยได้ข้อยก็ให้เจ้าได้คือกันล่ะ
เอาอีแท้บ่เนี่ย
เออ
มาสัญญาใจ
สัญญา
สัญญาใจอืมอืม
อืมอืมอืมแล้วบ่เนาะโทรกูมื้อนี้
สองเที่ยก่อนนอน
บ่บ่บ่เอา
เอารถเถาเอารถข่อยให้ห้าร้อยข่อยให้ห้าร้อย
บ่บ่บ่เอาบ่เอาเท่าใดก็บ่เอาดอก
คือเปลี่ยนใจไว้แท้วะ
ของบ่คือ
โอ้ย